ได้ดำเนินการเกี่ยวกับการเกษตรอยู่แล้วนะครับ ก็มีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ หลักสูตรอบรมหลักกสิกรรมธรรมชาติ ผมก็ได้เข้าไปอบรม ก็ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนนะครับ จากที่เคยคิดว่ามีเงินแล้วจะมีความสุข จนวันหนึ่งผมได้เข้าไปศึกษาทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วความสุขไม่อยู่ที่เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ความพอพอเพียงในใจเราจริงๆ ในการบริหารจัดการพื้นที่ของแปลงนี้นะครับ ก็คือเราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆนะครับคือส่วนแรกก็คือพื้นที่โคกนะครับ พื้นที่โคกก็คือจะเป็นพื้นที่ส่วน ที่สูง ผมจะทำเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างด้านบนคือปลูกทุกอย่างที่ตัวเองชอบกินนะครับสำหรับแปลงที่ตั้งของผมนี้นะครับ ก็เพิ่งเริ่มก็จะเป็นฐานการเรียนรู้ที่เราทำจริงใช้จริงนะครับ อย่างฐานคนมีน้ำยาก็จะมีการสอนทำนะครับไม่ว่าจะเป็นทำน้ำยาล้างจานน้ำยาเนกประสงค์นะครับ สบู่ครีมอาบน้ำยาสระผม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น แล้วก็จะมีฐานการทำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยน้ำนะครับ ฐานคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่เล็ก คลองไส้ไก่ใหญ่ ฐานนาทำนาแบบไม่ต้องไถ ทำนาโยน ทำนาอินทรีย์ ทำนาลักษณะขั้นบันได บริหารจัดการน้ำตั้งแต่การปล่อย แปลงแรกลงแปลงสอง แปลงสาม แปลงสี่ แล้วก็ทำซุ้มผักนะครับ ซุ้มผักคะนาทองคำนะครับ แล้วก็จะเป็นฐานเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ มีปลูกข้าวในคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็อีกฐานหนึ่งก็คือต้องถือว่าเป็นฐานที่ ถือว่าเราถนัดที่สุดก็คือฐานเรื่องของไก่พื้นเมืองนะครับ ต้องบอกเลยว่า เป็นจุดคลายแมทเลยใครมาที่ฐานของเราต้องมาเรียนรู้เรื่องไก่พื้นเมืองนะครับ อีกฐานหนึ่งก็คือฐานบ่อกบอารมณ์ดีนะครับ เลี้ยงกบแบบไม่ต้องเลี้ยงนะครับที่นี่นะครับ ทำให้ผมได้รู้ว่าจริงๆแล้วหัวใจของศาสตร์พระราชาจริงๆคือการให้การแบ่งปันการพัฒนาคน เริ่มต้นก็มาเริ่มจากตัวเองนะครับ ตอนผมมาทำกสิกรรมตอนแรกเมล็ดพันธุ์ข้าวผมไม่ได้ซื้อ ต้นไม้ผมไม่ได้ซื้อ ทุกอย่างผมไม่ได้ซื้อ ชาวเครือข่ายมามอบให้หมดนะโอ้ผมบอกว่าอุ้ยสังคมแบบนี้มันก็มีเหรอนะครับ มันทำให้ผมหลงรักแล้วผมก็เข้าไปศึกษา การที่เราทำมันได้มันได้หลายๆอย่างกว่านั้น ยิ่งยิ่งที่สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือสังคมของกสิกรรมมันเต็มไปด้วยสังคมแห่งการให้ เราต้องให้ก่อนก่อนที่เราจะเป็นผู้ได้นะครับ